ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมขาช่วงเวลาแบบนี้เจอเล็กซี่ขยี้แน่นอนจ้า เรื่องราวเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่คุณแอนทองประสมนะคะปล่อยภาพโปรโมทละครเรื่องล่าสุดมันเป็นละครที่แบบเชื่อเฉือนมากๆคุณผู้ชมภาพที่ปรากฏเลยนะเป็นภาพของคุณแอนทองประสมหั่นผมสั้นนะคะรวมไปถึงค่ะ ฟัดเหวี่ยงกับคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนะคะเรียกว่าฟัดกันนัวเลยทีเดียวต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยหลายๆคนค่อนข้างตกอกตกใจนะคะว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญหรือไม่ของคุณแอนทองประสมนะคะก็ใช่ค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นการพลิกบทบาทเลยนะคะกับละครเรื่องล่าสุดค่ะชื่อเป็นไทยเกมรักทรยศโอ้โห ชื่อเนี่ยนะอารมณ์แบบเข้าถึงเลยเชื่อเฉือนเลยมันเป็นเกมรักที่ถูกทรยศนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นซีรีส์ที่รีเมคนะคะจากอังกฤษเลยทีเดียว ด็อกเตอร์ Foster นะคะซึ่งต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนค่อนข้างจับจ้องและจับตามองซีรีส์เรื่องนี้มาโดยตลอดว่าถ้าทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย ดารานักแสดง casting เป็นคนไทย จะเป็นอย่างไรมีการวางตัวนักแสดงแบบเล่นๆกันด้วยนะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายค่ะเรื่องเล่นๆกลายเป็นจริงดารานักแสดงแต่ละคนที่ถูกวางตัวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเรียกว่าเจ้าบทบาทเจ้าคารมเชื่อเฉือนมากๆเรื่องราวเนี่ยเป็นระหว่างแบบเมียหลวงเมียน้อยคุณคุณหมอนะเมียหลวงเมียอะไรประมาณอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยซึ่งคนไทยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเหมาะแล้วก็อยากดูละครแนวนี้อีกนะคะและสิ่งที่สำคัญคนที่มาถ่ายทอดอารมณ์ค่ะคุณผู้ชมนั่นคือคุณแอนทองประสม บอกแล้วนะคุณผู้ชมว่าคุณแอนทองประสมเนี่ยเป็นนางเอกตัวแม่เจ้าบทบาทไม่ว่าจะเป็นดราม่าคุณแอนทองประสมทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นซีนเชือดเฉือนคารมทำได้ดีตลก comedy พี่แอนก็ทำได้ดีเรียกว่าพี่แอนนะคะครบวงจรก็คือครบทุกมิติค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแสดงนะคะเต็มเปี่ยมเล่นเก่งมากๆไม่แปลกค่ะที่พี่แอนนะคะจะมารับบทนางเอกในละครเรื่องเกมรักทรยศนี้รวมไปถึงค่ะอีกหนึ่งคน พระเอกที่จะต้องเจ้าคารมเจ้าบทบาทมีเมียแล้วยังไม่พอมีต่อมีต่อไปเรื่อยๆนะฮะอย่างคุณอนันดาเอเวอริงแฮมเป็นอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ชาวโซเชียลเนี่ยเขาก็มีการวางตัวละครมีการ cast ตัวละครทิพย์ให้ด้วยนะว่าเป็นคุณอนันดาและสุดท้ายคุณอนันดาก็มีโอกาสได้เล่นละครเรื่องนี้จริงๆและอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หลายๆคนบอกว่าพลิกโผมากๆนะคะนั่นคือน้องแพทริเซียกู๊ดน้องแพทริเซียกู๊ดเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ถูกวางตัวให้เล่นในละครเรื่องนี้เกมรักทรยศเล็กซี่เชื่อแน่ว่าน้องแพทริเซียกู๊ดจะเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่มากฝีมือเพราะว่าน้องเนี่ยมีพัฒนาการนะคะจากการเล่นละครมาโดยตลอดแล้วก็บทแต่ละบทค่ะก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเชื่อเฉือนคารมขึ้นเรื่อยๆการเติบโตในการแสดงของแพทริเซียกู๊ดก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่น่าจับตามองเพราะการแสดงของน้องเนี่ยแหละทำให้เรารู้สึกว่าน้องเติบโตในเส้นทางการแสดงได้เป็นอย่างดีฟังแค่สามดารานักแสดงค่ะคุณแอนทองประสม คุณอนันดาเอเวอริงแฮม น้องแพทริเซียกู๊ดจะมาเชือดเฉือนคารมกันขนาดนี้ค่ะไม่ดูไม่ได้แล้วจริงๆช่อง สาม เอส ดี การันตีความสนุกการันตีความเชื่อเฉือนอย่างแน่นอนนะคะฝากด้วยเกมรักทรยศนะคะใครจะทรยศใครใครจะอยู่ในเกมของใครใครจะรักกับใครและใครจะ ฟาดกับใครนะคะฝากติดตามเกมรักทรยศค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ฝากติดตามนั่นก็คือรายการของเราค่ะคุณผู้ชมขยี้บันเทิงไม่ทรยศใครอย่างแน่นอนนะคะฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัว ไปฝึกความทรยศก่อนค่ะเกมรักทรยศ